สวัสดีค่ะ มาแล้วเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ ระหว่างรอ เพื่อนๆเข้ามานะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ระหว่างที่รอเพื่อนๆเข้ามานะคะเนาะ พี่ขออนุญาตแชร์ แชร์ไลฟ์นี้ก่อนนะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ ไม่รู้จะปรึกษาใคร หรือ คิดไม่ตก ไม่มีทางแก้นะคะ ถามตอบ ตอบด้วยไพ่ยิปซี บางคนอาจจะไม่เคยรู้จัก บางคนอาจจะรู้จักนะคะ ขอบคุณที่ ติดติดตามพี่ยุ้ยไว้นะคะเนาะ ขอบคุณจริงๆที่กดติดตามในช่อง YouTube ที่กด แจ้งเตือนไว้เนาะ ช่องใหม่เพื่อนๆอาจจะยังไม่ ไม่เข้ามาเยอะมากนะคะ ยังไม่มีเพื่อนเข้ามาเยอะมาก ไลฟ์นี้ก็เป็นไลฟ์ที่ พี่ยุ้ย อยากจะมาเจอเพื่อนๆทุกคนที่ บางครั้งบางคราที่เราเจอ วิกฤตปัญหาในช่วงนี้นะคะ เราไม่มี ทางออก เราไม่มีที่ปรึกษา เราไม่มี ที่พึ่งพิงทางด้านของของจิตวิญญาณนะคะ ก็อีกช่องทางหนึ่ง ที่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ค่ะ ว่าสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราถามหาทุกวันนะคะ ว่ามันมันจะเป็นไปตามที่เราปรารถนาหรือไม่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วช่วย ทักทายหรือ สวัสดีกันก็ได้นะคะเนาะสวัสดี ก็ยินดีที่รู้จักช่องนี้เป็นช่อง YouTube ดอกรัก ทองดีนะคะ วันนี้ก็พี่ยุ้ยหน่อย นะคะไม่เห็นหน้าพี่ยุ้ยนะคะ แต่เราก็จะ ดูอย่างนี้กันไปก่อนนะคะนะ พอมีเพื่อนเข้ามาเยอะๆ แล้วก็มาไลฟ์แบ่งปันสาระดีๆ สำหรับวันนี้ใครที่ มีคำถามอะไรนะคะ หรืออยากจะดูเรื่องอะไร ก็ ส่งคำถามมาได้เลยเนาะนะคะ ก่อนที่ เพื่อนๆจะตามเพื่อนๆมาเนาะ สิ่งหนึ่งที่ ที่ยุ้ยทำเป็นประจำนะคือ การกล่าวขอบคุณนะคะ การกล่าวขอบคุณ ตัวเอง การกตัญญูรู้คุณต่อสิ่งที่ ทำให้เรามีชีวิตในแต่ละวันนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ บางครั้งเราอาจจะ มองข้าม บางครั้งเราอาจจะมองไม่เห็น บางครั้งเราอาจคิดว่ามันไม่มีความสำคัญ กับสิ่งที่ เราพูดหรือว่าในสิ่งที่เราทำอยู่เนาะนะคะ เราไม่ได้ให้ความสำคัญมันเลย หนึ่งเทคนิค ก่อนจะดูยิปซีหรือว่าก่อนจะเจอกัลยาณมิตร หนึ่งเทคนิคที่พี่ยุ้ยทำ ทุกวันทุกวันทุกวันก็คือการกล่าวขอบคุณตัวเองขอบคุณตัวฉันที่มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณ ตัวฉันที่มีสุขภาพแข็งแรงขอบคุณสมองของฉัน ที่มีไอเดียเจ๋งๆ ขอบคุณตัวฉัน ที่ยังมีพละกำลัง ที่มีพละกำลังในการทำสิ่งต่างๆที่ฉันอยากทำ ในเวลานี้ พี่ยุ้ยก็จะกล่าวขอบคุณแบบนี้ทุกๆวันนะคะ ตื่นเช้ามาถ้า มีเวลาก็จะนั่งสมาธิในขณะที่หลับอยู่นะคะสัก สองสาม นาที นะคะระลึกว่าเมื่อวานนี้เราทำอะไร มั่งที่มีประโยชน์กับตัวเองและ พัฒนาศักยภาพตัวเองได้มากขนาดไหนในแต่ละวัน มีการศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่รู้เกิดขึ้นบ้างไหม นะคะ มีการ มีมีอันไหนบ้างที่เรายังไม่รู้ก็พยายามแหกสมองแหกตัวเองให้เกิดความรู้ให้เกิดทักษะ ในแต่ละวัน วันหนึ่งทุกคนมีเวลาเท่ากันนะคะคือยี่สิบสี่ชั่วโมง ทุกคน ได้เวลาเท่ากันหมดคือเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เราจะมีวิธีในการจัดการและบริหารเวลาแต่ละวินาทีของเรามากน้อยขนาดไหน บางคนอาจจะใช้เวลาในการเล่นเกม บางคนอาจจะใช้เวลาในการอ่านหนังสือ บางคนอาจจะใช้เวลาในการขายของออนไลน์ บางคนอาจจะใช้เวลานะคะทำธุรกิจเนาะ บางคนอาจจะทำธุร อ่า บางคนอาจจะใช้เวลาในการสร้างราย แต่ถ้า อ่า เราใช้เวลาที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยไปในทางที่ พัฒนาทักษะตัวเองนะคะ มันจะทำให้ ตัวเราเนี่ย มีสิ่งดีๆ มี อ่า สกิลในการพัฒนาตัวเอง ในแต่ละวันเพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างช่วงนี้เป็นช่วงของ วิกฤต วิกฤตที่ทุกคนเจอเหมือนกันหมดก็คือการ ที่ ว่านะคะ เราเจอเรื่องของโรคภัยเนาะ โรคภัยที่มันประสบกันทั่วโลกนะคะ มันประสบกันทั่วโลกไม่ว่าอยู่ประเทศไหนอยู่ ส่วนไหนของ โลกใบนี้นะคะ อยู่ตรงส่วนไหนของโลกใบนี้ เรา ก็เจอเหมือนกันหมด ถ้าเราสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ สถานการณ์โควิดที่เราเจออยู่เนี่ย เออนะ เราเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า ดีจังเลย ดีจังเลยที่ ตัวเรานะคะ ได้มี เวลา ตัวเราได้มีเวลาในการที่จะศึกษาเรียนรู้ ในสิ่งที่ เราไม่รู้ โชคดีจังเลยที่ฉันได้มีเวลาอยู่กับสามี โชคดีจังเลยที่ฉันได้มีเวลาอยู่กับลูก โชคดีจังเลยที่ฉันจะได้ ทักษะสิ่งต่างๆ สิ่งที่ฉันไม่เคยรู้เลย หลายๆคน อ่า อาจจะใช้เวลาว่างในการเข้าสัมมนา เข้าสัมมนา เข้าเรียน เข้าฝึกฝนในสิ่งที่ตัวเองไม่เป็น บางคนอาจจะหัดฝึก ไลฟ์ฝึกขายของออนไลน์จากการจากคนที่เปิดหน้าร้านอยู่นะคะ บอกว่า หนูมีร้านแต่หนูไม่สามารถเปิดร้านได้เลยค่ะ คุณแม่ยุ้ย หนูจะมีวิธีทำยังไงมั่งคะ สิ่งแรกนะคะ เรามามองว่าตัวของเราเนี่ยมีความถนัดทางด้านไหน ตัวของเราเนี่ยมีความถนัดด้านไหน มีความสามารถในวิชาเรื่องอะไรมั่ง ดึงศักยภาพตัวเอง ดึงความรู้ของตัวเองที่ ตัวเองมีอยู่ในตัวบางบางทีเราอาจจะยังไม่ค้นพบ ยังจะไม่รู้ตัวของเราว่าเรามีความสามารถทางด้านไหน นะคะ เรายังไม่รู้เราไม่ว่าเราไม่เคยค้นพบตัวเอง เพราะเรายังไม่มีเวลาที่จะศึกษาตัวเองให้มากพอว่าเออฉันก็มีความสามารถทางด้านนี้นะ อย่างสมมติว่านะคะ คนที่ ยกตัวอย่างดูนะคะ ว่าคนที่มีคนที่ชอบ ชอบกินเนาะ ชอบกิน แล้วก็ชอบรีวิวสินค้า เขาก็จะเปลี่ยนแปลงสภาพครัวเนี่ยค่ะเนาะ เป็นร้านอาหารย่อยๆ แล้วก็เอาชื่อร้านตัวเองนี่แหละเข้าไปกับกับฟู้ดแก๊ป เข้าเข้ากับฟู้ดหรือว่าแพนด้า ก็ทำอาหารขายที่บ้าน เปิดร้านอาหารเล็กๆ อยู่ที่บ้านรับออเดอร์ที่บ้านก็ได้ อย่างเราทำ เราเก่งในเรื่องของการทำน้ำพริก เราเก่งในเรื่องของการทำขนมจีน เราเก่งในเรื่องของการทำปลาร้า เราเก่งในเรื่องของการรีวิวอาหาร เราก็เอามาลองลงดูแล้วก็บอกประโยชน์ ที่สำคัญที่สุดนะคะ อาหารชิ้นนั้นต้องมี ประโยชน์ว่ามีมีสามารถแก้ปัญหาหรือว่าประโยชน์ทางด้านไหน สามารถที่จะแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ยังไง แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ง่ายๆ นี่คือวิกฤตเราจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสชื่อว่าเราสามารถที่จะ หา หาสิ่งที่มันเป็น เป็นเป็นความรู้และความถนัดในสิ่งที่ ในสิ่งที่เราไม่รู้ แล้วนำมาฝึกฝนให้มัน ฝึกฝนให้มันเก่งขึ้นทุกวัน ถ้าสมมติว่า เราได้แต่คิดเนาะ เรามีไอเดีย เราคิด เราคิดว่าเราจะทำ เราจะทำ จะทำ จะทำ คำว่าจะเนี่ย มันจะไม่มีการเริ่มต้นนะคะ มันก็จะไม่เห็นผลเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บ เราได้ เราคิดปุ๊บ เรามีไอเดียว่าเราจะลงมือทำทันที แล้วเราก็ปฏิบัติลงมือทำทันที มันจะเห็นผลเนาะ และถ้าเรามีไอเดียดีๆ แรงกระตุ้นสิ่งเราที่เราที่ทำให้เราอยากจะได้ มันก็จะมี แรงผลัก ทำให้เราอยากจะทำสิ่งนั้นมากขึ้น อย่างวันนี้การเริ่มต้นของพี่ยุ้ยคือการสร้างช่อง YouTube มานะคะ โดยการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองถึงแม้ว่าจะยังไม่มีคนเข้ามาดูหรอก มีหนึ่งคนครึ่งคนบ้างเนาะ หนึ่งคนคืออาจจะเป็นตัวฉัน เป็นเพื่อนเป็นอะไรเข้ามาแอบส่องดู เออว่าไอคนนี้มันทำอะไรนะ เหมือนครั้งแรกที่พี่ยุ้ยออกมาไลฟ์นะคะ ในในเพจก็ไม่มีคนติดตามเหมือนกัน แต่พอพี่ยุ้ยทำบ่อยขึ้น ทำบ่อยขึ้น ทำเป็นนิสัย ก็มีเพื่อนเริ่มเข้ามาติดตามเยอะขึ้นมากขึ้นนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จากที่ครั้งแรกเพื่อนเข้ามาติดตามเลยนะคะ ไม่มีเพื่อนเข้ามาติดตามเลย เพราะว่าช่องเรายังเป็นช่องที่ เป็นน้องใหม่ยังไม่มีใครรู้จักนะคะ คนติดตามก็น้อยนะคะ อ่า เราก็คิดซะว่ามันเป็นการฝึกฝนครั้งแรกของเรา เมื่อเราได้เริ่ม อ้าปากพูดนะคะ ครั้งแรกเราอาจจะยังไม่กล้าพูด เรายังอาจจะ หนูไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ หนูไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ หนูไม่รู้จะพูดอะไร หนูไม่มีหัวข้อ หนูไม่มีความรู้ หนูยังค้นพบตัวเองไม่ได้ นี่คือประเด็นที่สำคัญว่า เรายังไม่รู้ตัวเองว่าเราจะพูดในหัวในหัวข้ออะไรนะคะ เราก็ยังจะไปไม่เป็น อันดับแรกนะคะ เทคนิคแรกจังอยากที่พี่ยุ้ยบอกว่าให้เราดึงศักยภาพตัวเองมา คือเราถามตัวเองว่าวันนี้เราจะพูดในหัวข้ออะไร แล้วก็ลองเขียนใส่กระดาษดูนะคะ ว่านี้ฉันจะมาในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวฉันได้ยังไงง่ายๆ การมาฝึกไลฟ์นะคะ ฝึกไลฟ์ในช่องช่องของเรานี่แหละ ครั้งแรก การเริ่มต้นในครั้งแรกมันจะยังไม่ประสบความสำเร็จเลยเนาะ ไม่มีใครที่ออกมาทำงานวันแรกแล้วประสบความสำเร็จเลยนะคะ แม้แต่ตึกใหญ่ๆที่เขาใช้เวลาในการสร้าง สิบ ปี ยี่สิบ ปี ถึงจะประสบความสำเร็จ เราก็เหมือนกันนะคะ เราก็ทุกคนหัดเดินก้าวแรกเหมือนกันหมด ไม่มีใครที่จะเดินก้าวสามก้าวสี่ได้เลยในชีวิตนะคะ ก็เริ่มต้นจากคำว่าก้าวแรกทั้งหมด ถ้าเรามีการตัดสินใจทำในวันนี้ในวันวันนี้วันแรก ฝึกตัวเองทำวันนี้วันแรกว่าเออนะฉันตัดสินใจแล้วแหละว่าฉันจะลองทำดูสักตั้งหนึ่ง ถึงจะแม้ว่าเป็นความล้มเหลวนะคะ ก็จงภูมิใจในสิ่งที่เออนะอย่างน้อย ฉันก็ยังได้ฝึกตัวเอง ทดลองตัวเอง ทำในสิ่งที่ฉันไม่เคยทำ ทำในสิ่งที่ฉันไม่กล้าทำ ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะคะ สำหรับรายนี้ยุ้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามในช่อง YouTube ของยุ้ยเนาะถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะยังไม่เก่งในวันนี้ แต่ถ้าถ้าเรามีฝึกตัวเองบ่อยๆนะคะ มันจะทำให้เรารู้ว่าในสิ่งที่เราเริ่มมีการฝึกฝนเนี่ย มันจะมีการพัฒนาขึ้นมาทีละเล็กๆน้อยๆ อย่างคนบอกว่าพี่ยุ้ยคะ หมอยุ้ยคะ ช่วงนี้ถ้าเราขายของออนไลน์มันจะปังไหม พี่ยุ้ยบอกได้เลยนะคะว่าการการขายของออนไลน์เนี่ยที่สำคัญที่สุดในการทำก็คือมีวินัย แล้วก็อัดคลิปลงลงให้เขาได้รู้เหมือนเราเราโฆษณาตัวเองอะเนาะ เราโฆษณาตัวเองด้วยการอัดคลิปลง และเพื่อนจะได้รู้จักเรามากขึ้น แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคลิปของเรามันก็ต้องให้ผลให้ประโยชน์จากคนที่เขาจะมาแชร์ให้ เหมือนกันครั้งแรกที่พี่ยุ้ยออกมาไลฟ์นะคะ ก่อนที่พี่ยุ้ยจะไลฟ์ได้ พี่ยุ้ยนั่งอยู่หน้ากล้องเกือบเป็นร้อยร้อยครั้งเลยนะ กว่าที่พี่ยุ้ยที่จะกล้าออกกล้องเนาะ กว่าจะกล้าออกกล้อง เพราะว่ามัวแต่คำฟังแต่คำคนพูดว่า เอ้ย มึงบ้าหรือเปล่า มึงคุยกับกล้องคนเดียว มึงเอ่อเอ่อทำไมถึงมานั่งทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำ มันก็ทำให้เอ่อเราได้รู้ ได้รู้ว่าเออนะอย่างน้อยฉันก็ได้เริ่มลงมือทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะในสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะทำได้นะคะวันนี้จงเราต้องตัดสินใจตัดสินใจถามตัวเองก่อนว่าตัวเรามีความถนัดทางด้านไหนเนาะบางคนอาจจะมีความรู้เรื่องของการสอนวิชาวิทยาศาสตร์สอนวิชาคณิตศาสตร์หรือว่าสอนภาษาไทยก็ได้เราก็เอามาสอนแบ่งปันในในช่องในเพจหรือว่าในช่อง YouTube ก็ได้แล้วทำให้ ถ้าสมมติว่าเพื่อนเขาชอบหรือเขาเห็นว่ามีประโยชน์เขาจะกดติดตามให้เรานะคะเนาะสำหรับไลฟ์นี้พี่ยุ้ยขออนุญาต ลงไลฟ์ก่อนจบจบแค่นี้นะคะเนาะขอบพระคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe ในช่อง YouTube นะคะขอบคุณค่ะ